โบกาชิเป็นการทำปุ๋ยหมักโดยเอาวัสดุที่หาได้ตามธรรมชาติมาหมักด้วยจุลินทรีย์เป็นการทำปุ๋ยหมักกองเล็กที่ใช้เวลาไม่เกิน 7 วัน ก็จะได้ปุ๋ยหมักคุณภาพสูง ซึ่งถูกอกถูกใจเกษตรกรที่เบื่อการหมักปุ๋ยกองโตที่ต้องใช้เวลาหมักรอนานหลายเดือนครับ
ปุ๋ยโบกาชินะครับที่เราทำเนี่ยนะครับผมได้ทำแล้วผมลงไปใช้ ในสวนของผมเองและผักของผมเองเนี่ยมันได้ผลอย่างกลุ่มเกษตรกรเขาก็ไปใช้แล้วเขาได้ผลระยุของการทำเนี่ยมันอายุมันสั้นมันแค่อาทิตย์เดียวเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับตัวเนี้ย มันดีมากเลยครับอยากให้เอาไปใช้กันครับ ครับขั้นตอนทำปุ๋ยแห้งโบกาชินะครับเพราะว่าเราต้องมีแกบ
ค่ะ
แล้วก็มูลสัตว์เนาะแต่ขอให้เป็นมูลไก่หรือมูลหมูก็ได้นะไม่ให้เอามูลงัวแล้วก็ลำละเอียดเราแล้วก็ขี้ค้างคาวนะครับมูลค้างคาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3-4 อย่างนี้รวมกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้ประมาณ1กระสอบนะครับแกบดิบ1กระสอบมูลสัตว์1กระสอบแล้วก็ไอ้ลำนี่1กระสอบแล้วก็มูลค้างคาว 5โล
แล้วขี้ค้างคาวล่ะคะ ค่ะ
ค่าสูตรจริงๆแล้วเนี่ยแต่วันนี้เราย่อลงมานิดนึงเนาะแต่ส่วนจริงๆแล้วน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องใช้ น้ำหมักจากสารเร่งบด2เรานี่เราก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับ
ค่ะ
น้ำหมัก2ช้อน นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ คือน้ำหมักใส่ไปเลยใส่ในน้ำเปล่านี่เลยเนาะ
ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ นี่ก็ คือ2ช้อนต่อ1บัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้ว
อันนี้
กากน้ำตาลล่ะคะ
กากน้ำตาลก็2ช้อนเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ กากน้ำตาลก็2ช้อนเหมือนกัน ต่อ1บัวบัวเราก็บัวท้องตลาดทั่วไปจะเป็นบัวพลาสติกบัวอะไรก็ได้คือขนาดประมาณ5ลิตร7ลิตรเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็คนใช่คนให้เข้ากัน
ก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราผสมน้ำหมักชีวภาพที่ได้จาก สารเร่งซูเปอร์พด2กับกากน้ำตาลเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงต่อคะ
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาตัวนี้ครับเอาเพื่อแกบดิบแล้วก็ มูลสัตว์เนี่ยแล้วก็ลำแล้วก็มูลค้างคาวที่เราผสมเข้ามาแล้วเราก็มารวมกันเลย
ค่ะ อันนี้นะ
พอรวมกันแล้วก็เราก็เอาน้ำสารเร่งโมเดล2เราเนี่ยก็ลดไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะงั้นเราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ใส่น้ำได้เลยครับ
อันนี้เราจะให้ลดเยอะไหมคะ
ใส่น้ำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะคนไปจนกว่ามันจะได้ความชื้นนะให้ได้
ความชื้นประมาณแค่ไหนคะถึงจะพอเหมาะ
ถ้าปกติแล้วนี่มันประมาณ 40% เนาะ พอเรา กำปุ๋ยที่เราทำเนี่ยครับพอเราหงายมือปุ๊บ ก้อนปุ๋ยของเราจะเป็นก้อนรูปแบบนี้นะครับเป็นก้อนคือไม่ร่วง หรือว่าไม่แฉะเกินไป ตรงนี้คือได้ 40% แล้วนะครับปุ๋ยเราใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้ที่เราจะเก็บได้แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากำมาปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่า เราหงายมือแต่มันร่วง คือตรงนี้ความชื้นยังไม่ได้ 40% เราจะต้องเอาน้ำเอากากน้ำตาลแล้วก็ สารเร่งพด2เนี่ยเพิ่มมาอีก ให้จนกว่าความชื้นจะได้ 40% เท่าที่ผมบอกทีแรกนะ ครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิด ใส่น้ำมากไปถ้าเรากำแล้วไอ้น้ำมันจะไหลตามซอกนิ้วมือเราเนี่ยคือมันแฉะเกินไป เราจะต้องหาวัสดุที่แห้งๆแบบเนี้ยเอามาค้าให้ได้ 40% อย่างก็ที่ดั้งเดิมที่ว่า 40% อย่างเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ต่อไปเราจะนำปุ๋ยที่ผสมแล้วใส่ลงในกระสอบปุ๋ยครับ
ถุงที่เราจะต้องเอามาใส่เนี่ยต้องเป็นถุงที่ระบายอากาศได้ทั้งลูกเลยเนาะคือจะเป็นรูเล็กๆนะคือระบายอากาศได้งั้นเราเอาใส่กันเลยไหม
ค่ะ
ครับครับ ไอ้ถุงเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่าเต็มถุงมันจะ4ส่วนแต่เราจริงๆแล้วต้องเอาไว้3ส่วน
ค่ะ
แล้วเราเอาไว้เพื่อให้เขามีอากาศส่วนหนึ่งมันจะว่างไว้เนาะว่างแล้วเราก็เอาเชือกมามัดสุดนี่เลยเนาะมัดสุดนี่เลยนะครับ พอมัดสุดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะยกไปที่เราเตรียมไม้ไว้ตรงนี้นะครับที่เตรียมไม้ไว้เนี่ยไม้เนี่ยต้องให้สูงกว่าพื้นดินอย่างน้อยสัก5 เซนถึง7 เซนแล้วให้ร่องไม้ห่างนะครับคือถ้าร่องไม้มันทึบเลยเนี่ยเพราะถุงระหว่างแล้ว จุลินทรีย์เขาทำงานเนี่ยถ้าข้างล่างทึบมันจะเกิดอาการเน่า ครับทีนี้เราก็จะยกมานะครับ ครับ อันนี้วันที่1นะครับวันที่2เอาทางบนเอาทางปิ้นเอาทางล่างขึ้น
ค่ะ
ครับเราจะพลิกแบบนี้นะครับวันที่2เนาะครับ เนี่ยครับ วันที่ 2พอวันที่3ข้างหนึ่งข้างใดก็ได้
วันที่สอง ค่ะ
เอาเขาลงแล้วทางนี้ขึ้นครับ
เอาด้านข้างขึ้นใช่ไหมคะ
ข้างขึ้นครับวันที่
วันที่สาม
3ครับ พอวันที่4เอาข้างบนนี่ลงเอาข้างล่างขึ้น
ค่ะ
ครับจะกลับไปเรื่อยๆ
ค่ะแต่เราต้องทำการกลับทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ ต้องกลับทุกวันทุกวันครับพอวันที่5เอาทางก้นเอาทางตูดขึ้นเอาทางปากลง
ค่ะ โอเควันที่ห้า
ครับวันที่5ครับตั้ง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับแบบนี้ครับตั้งไว้ พอวันที่6เราก็เอาทางปากขึ้นเอาทางตูดลงครับ
วันยก
เนี่ย ครับ ในแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพอ พอครบ6พอวันที่7เรามาเปิดดูมาเปิดเนี่ยนะครับ พอวันที่7เราเปิดดูเลยเพราะว่าระหว่าง 5-6 วันเนี่ยมันจะร้อนจุลินทรีย์ก็ทำงาน
ค่ะ
ถ้าในเนี้ยมันเย็นมันไม่มีไออุ่นแล้วเนี่ยคือว่าจุลินทรีย์มันทำงานละปุ๋ยเราใช้ได้แล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่ามันยังมีความรู้สึกว่า
อุ่นๆปล่อยมันไว้อย่างนี้เลย ปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องปิดละครับปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็พอวันที่8เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย นี่คือตัวอย่างปุ๋ยแห้งโบกาชิเราที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะไปใช้กับแปลงผักหรือนาข้าวได้เลย
แล้วลุงอ้วนมีคำแนะนำในการใช้ไหมคะ
ครับตอนนี้ถ้าเราสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับเรา1 กิโลกรัมนะครับเราไปใช้ต่อ1 ตารางเมตรในแปลงพืชผักของเรา
ค่ะแล้วลุงอ้วนใช้บ่อยแค่ไหนคะ
นะ เราใช้15ทุก15 วัน
ทุก 15วัน
15 วันครับลุงจะใช้อยู่เนี่ย15 วันนี่เราจะใส่แต่ละครั้งละครั้งตลอดเลยเราทำแล้วก็ใส่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
และพืชผักเราก็จะสมบูรณ์ดีเขียวและดินเราก็ร่วงซุยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โบกาชินั้นสามารถเก็บได้นานประมาณ 1 ปีเลยนะครับ แต่จะต้องเก็บเมื่อโบกาชิแห้งสนิทแล้ว และไม่ควรเก็บในที่ชื้นที่โดนฝนและโดนแดดนะครับ ปุ๋ยดีๆแบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วล่ะครับ